การใส่ภาพแอนิเมชันนะคะ ให้นักเรียนแทรก layer นะคะ คลิกตรงที่ insert layer เข้าไปหนึ่งอัน แล้วก็ double click ตรง layer แล้วใส่ชื่อว่า เราจะแทรกอะไรก็ใส่ตัวนั้น อย่างกับของครูจะเป็นนก ครูก็ใส่นก คือคือชื่อ layer ตรงนี้เราต้องใส่ไว้เพื่อเพื่อไม่ให้เราลืมไงว่า layer บางครั้งเราทำงาน layer หลาย layer อย่างเงี้ยค่ะ นี่พื้นหลัง อันนี้นก ต่อไปมีอีกตัวเราก็ใส่ผีเสื้อ มีแมงอะไรบ้างเยอะแยะ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นนกแล้วนะฮะ เป็นนกนะ เสร็จปุ๊บ นักเรียนไปที่ insert ค่ะเรียนค่ะ insert new symbol ค่ะ new symbol แล้วก็ใส่ นก อีกทีหนึ่งนะคะ layer ชื่อนก แล้วก็ symbol ก็ชื่อนกนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า layer ชื่อกับผีเสื้อแล้ว symbol นกยุ่งเลยนะเรียนนะ เพราะฉะนั้นให้มันตรงกันนะคะ อ่า แล้วก็โอเค โอเคปุ๊บมันจะมีลักษณะอย่างนี้ แล้วนักเรียนก็ไปที่ ไฟล์ import to stack ใช่ไหม แล้วก็ไปเอา รูปนกตัวนี้ค่ะมา Open อ่ามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นกจะเป็นลักษณะตัวอย่างนี้นะ ออกมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ นักเรียนดูว่าหลังจากที่เราเราได้รูปนกมาในลักษณะนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็น symbol นะ ตรงนี้ symbol นะ แล้วเราก็จะไปโชว์ว่านกของเราอยู่ตรงไหน นักเรียนไปที่ Windows แล้วก็ Library เห็นไหม ตัวนี้จะโชว์ออกมา แล้วนักเรียนก็ไปคลิกคำว่านกตัวนี้ค่ะเรียนค่ะ มันจะมีมันจะมี action หลาย action เห็นไหม มันมีหลาย act นักเรียนห้ามเอา act พวกนี้นะฮะ act act ที่มันเป็นนามสกุล เจ พี จี เนี่ยมัน หรือว่า bitmap เนี่ยมันไม่ดิ้นนะเลยนะ มันเป็นแค่รูปที่เอามาผสมกัน แต่ตัวที่จะดิ้นก็คือ symbol นะคะ เพราะฉะนั้น symbol ก็เปรียบเสมือนเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราแทรก layer มาปุ๊บ ปกติ ปกติครูให้เรียนแทรก layer ปุ๊บ เอาไฟล์มาเลยใช่ไหม แต่แอนิเมชันเนี่ย ต่างจากภาพปกติก็คือว่า แทรก layer ปุ๊บ ไป new symbol เหมือนกับเราสร้างกล่องอะสร้างถุงให้มันอะเข้าใจไหมคำว่า new symbol สร้างถุงถุงเซลล์ให้มันอะแล้วเอายัดเข้าไปเวลาเราไปไหนหิ้วไปทั้งถุงอะไม่ได้แตกกันนะคะ เพราะว่าการทำไฟล์แอนิเมชันเนี่ยมันมีหลาย action อยู่ด้วยกัน มันไม่ได้อยู่ act เดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราได้ตัวนี้ปุ๊บ เราเอา library ออกมา แล้วเราก็ไปคลิกตรง action ตรงนี้เออตรงนกตรงตรงอะไรนะ ตรง symbol ตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วนักเรียนต้องไปเปลี่ยนเป็น scene หนึ่งค่ะเรียนค่ะ ในตอนนี้ขณะนี้หน้าจอของเราจะโชว์คำว่า symbol อยู่ แต่ถ้าจะกลับไปที่เดิมอ่ะให้ไปคลิกที่ scene หนึ่ง มันจะมีคำว่า scene หนึ่งอยู่ในเรียนคลิก เห็นไหมฮะ จะกลับไปที่เดิม กลับมา scene หนึ่งปุ๊บ นักเรียนก็ไปลากนกตัวนี้ค่ะ ดึงนกตัวเนี้ย นกตรงนี้นะ ตรง ตรง symbol นี่นะฮะ ดึงมาแล้วก็มาวางไว้ บริเวณไหนก็ได้ อ่า นักเรียนต้องหัน นักเรียนต้องดูว่านกเราอะหันหน้าไปทางไหน ตอนนี้นก นกของครูตรงนี้หันหน้าไปทาง ทางซ้ายนั่นเลยนะ เราต้องมาวางด้านขวา เพราะมันจะได้บินไปอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ แต่ถ้านกหันหน้าไปทางขวา นักเรียนก็ต้องไปวางทางด้านซ้าย มันจะได้ไม่บินกลับ เนาะ อ่า ตอนนี้ต่อไปนักเรียนดูนะคะว่า พอเรียนเอานกมาปุ๊บ มันจะมีเส้นตัวนี้อยู่อะค่ะเรียนค่ะ นักเรียนคลิกข้างหลังเลขร้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็กลับเข้ามาคลิกเลขร้อยคลิกขวา insert keyframe อันนี้กำหนดข้างหลังให้เขา ต่อไปกลับมาที่เลขหนึ่ง คลิกขวา create motion tween นะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปที่สุดท้ายที่เลขร้อยนี่คลิกเฉยๆนะ แล้วก็ ไปหิ้วนกเนี่ยค่ะ คลิกที่ Free Transform หรือลูกศรนี่นะคะ หิ้วนกตัวเนี้ย เอาไปไว้ ด้าน ตรงข้ามนะคะ เหมือนเหมือนที่เราทำมันนั้นเลยอ่ะทำไฮไลท์เลยอ่ะ เห็นไหมฮะ เอามาไว้ตรงนี้ เอานกไว้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเรนก็กด Ctrl Enter ดู ว่านกมันบินไหม เห็นไหมคะ นกบินแล้ว